อะไรนะ เราไม่มีเวลากันแล้วนะ พรุ่งนี้เราจะไปทำธุระ
ที่ไหนที่ไหน
โถ่เอ้ย เฮ้ยหมดคำสิเว้า
ฮะ
คิด พ่อจะต้องนอนแล้วนะ แถมลูกเองก็เหมือนกัน
ถ้าอยากเข้าใจเนื้อเรื่องก็อ่านซะ พอดีขี้เกียจอ่านให้ฟังอ่ะ
ฉันไม่ค่อยได้นอนเพราะฉันเอาแต่ฝันถึงชายคนหนึ่ง ฉันไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร เขาพยายามพูดบางอย่างกับฉัน ฉันพอจับใจความได้ว่าเขาไม่อยากให้ฉันไปโรบอกเซียน เพราะเขากลัวการสูญเสียบางอย่างไป เฮ้ย เหนื่อยชะมัด แต่ยังไงก็ตามตอนอยู่กับเขาไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนกับอยู่กับคนแปลกหน้าเลย มันผิดปกติอย่างมาก ราวกับเป็นคนที่ฉันรู้จักดีที่สุด ฉันบอกครูคิดว่าพวกเราจะไปโรบอกเซียนกัน อย่างที่บอกเราจะไปหางานทำ ฉันเลยบอกครูคิดว่าเราจะไปหาอะไรกินกัน ก็นะ เห็นรอยยิ้มของเด็กคนนั้น มันทำให้ฉันรู้สึกดี ฮะ เรามาถึงแล้วล่ะ ฉันพาครูคิดมาที่ที่จะหางานทำ จนกระทั่งสิ่งที่ฉันไม่อยากให้เกิดที่สุดก็เกิด สิ่งมีชีวิตประหลาดได้ปรากฏตัวขึ้น แล้วมันก็ฆ่าทุกคน รวมถึงสิ่งที่ฉันรักที่สุดด้วย มีต่อ อี พี สองเนาะ